สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกดขอ ทำคลิป ให้พี่น้องได้ดูให้เพื่อนๆได้ดูในโรงพยาบาล ที่นี่นะคะ ตอนนี้พี่เกดวันนี้พี่เกดมี ความหวัง จากสามีนะคะ ซึ่งได้รับอุบัติเหตุอย่างแรงเมื่อวานนี้หายใจไม่ได้ แล้วก็ กระดูกซี่โครง พังแล้วก็เคลื่อน กระดูกซี่โครงเคลื่อนประมาณ10ซี่นะคะ แล้วหายใจไม่ออกแต่วันนี้ หมอที่นี่ดีมากเลยค่ะ เก่งมากๆรวมพลังหมอใหญ่ในโรงพยาบาล มาช่วยสามีของพี่เกด
Did you want me to buy the sandwich?
What?
Vill du ha mackan?
Bara här.
Should I buy?
Ja. Ja.
Okay.
เอามา แล้วก็พี่เกดมีความรู้สึกว่ามีความหวังอย่างมากเลยวันนี้นะคะ แกฟื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ กินอาหารได้หายใจสะดวก แล้วมีความหวังว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็คุยกันได้นะคะ วันนี้พี่เกดก็เลยมีความรู้สึกมีความหวังจะได้มา ทำ YouTube ต่อนะคะ ก็เลยมา ถ่ายรอบๆให้ดูนิดหนึ่ง วันนี้ลงมา เพื่อจะมาซื้ออาหารกินนะคะ โรงพยาบาลที่นี่ โรงพยาบาลที่นี่
Oh, it's already I paid.
โรงพยาบาลที่นี่ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ คนก็ไม่พลุกพล่านเห็นไหมคะ คนไม่พลุกพล่านค่ะ นี่ เรามา ซื้ออาหารทาน ไปดื่มกับกาแฟนะคะ ช่วงนี้ก็ ไม่มีคนอยู่อย่างนี้ค่ะ มันเลยมีความปลอดภัยสำหรับเรา ที่จะมาอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ให้ดูรอบๆนิดนึงนะคะ ทางที่เราจะเข้าไปหาคนไข้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่เกดจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้บอกเลยว่ามีความ มั่นใจว่าสามีดีขึ้นมากค่ะ ขอบคุณนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ